มันเป็นเมียที่ดีครับ เบิ่งย่านผัวฮ้อนผัวลำบากเด้อ
ถอดเสื้อแขนยาวออก ถอดเสื้อแขนยาวออก บอส ถอดเสื้อแขนยาวออก การเป็นเมียที่ดี เดี๋ยวมาเอาโทรศัพท์ คนโทรมา
จับ จับ บดจับ เบิ่งครับ ผัวเมียคู่นี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันเฮ็ด ย่านผัวมันฮ้อน ฮักกันแพงกันครับ
ลากเลี้ยว ลากเลี้ยว ไอ้มันตรงนั้นนี่ เห็นไหมร่องมัน เห็นร่องมันนะ
กำเลี้ยว กำ กำเลี้ยว ไม่เวลาสิเลี้ยว เออ ออกดีๆ เกะกะ เสียออก เอาเสียออกดีๆ มันติด ดึง ดึงเลย บ่ต้องกด
เลี้ยวก็กำ เลี้ยวซ้าย กำซ้าย เลี้ยวกำขวา
เก้อ เก้อ ปล่อยกระแทกเลย ปล่อยมันแล่นขึ้นกระแทก ปล่อยมันเลี้ยว ปล่อยสิล่ะ กำ
ยอดมากครับ ยอดมาก โอ้
ไปหาที่ดีๆเออ
ว้าแบบ ช่วยกันทำมาหากิน
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
เออ
เร็ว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 
เขาว่าเขาสิแต่งจักล้านหนึ่งไถห้องนี่แล้วเขาไปแต่งเลยเอาบ่
ที่มันไม่ดีอ่ะมีที่ดีๆไหม
ไปเร็วไป
นั่นดิ
ของเขา
เดี๋ยวหยังของเพื่อนเองเรียนห้องเดียวกัน
ใช่ไหม
เออ
เออไปถ่ายมันเลย ไอ้นี่มันดูอ่ะมันถ่ายยาก เดี๋ยวไปดูที่
ไปเอาอย่างมาก
โอ้ดีดปาก ก็เอาไปหน้าคู่เบสไปให้หน้าคู่เบสนี่
เอาเดี๋ยวเอา
เอาขวดมาหน้าคู่เบสนี่
เอา สิวะ
บอกงาเลยว่าสันงามาแต่งหนูเลยไถหน้าแล้วห้องนี่ว่าสัน ดีดปาก
ไวอ่ะ
แห่กลางแห่กลางเก้อ
เก็บมันได้เลยนะเนี่ย
เบิ่งมันเหลียมันเหลีย
เกอ
ใครเก็บหัวมันไหม
ปรับขึ้นอีกก่อนเพราะว่าดินนี้มันเป็นดินในนั้น ปรับมันขึ้นนี่เลย
เอาตัวหนาขึ้นเนี่ย
ก้อนหมุนนั่นไหมมันเปียกเข้า
เขาให้กำมือเดียวกำมือนี่อีกมือหนึ่งเขาให้ปล่อยมันจะมาเวียง เลี้ยวซ้ายเขาให้ปล่อยทางขวา
เอา มันไวมากเลย
ตั้งลำมาแล้วก่อน
ถ้าคลิปไฟล่มก็คลิปหมดไถเอาคนละคลิปเลย
ฮะ
เอาคนละคลิปกัน
ไม่ต้องไปกดลงดึงเลยนะ
นี่มันก็ลงแล้ว
ดึงเลยเออดึงสำนั่นแหละ
โอ้จ๋าดิ
ดึงให้มันสุด
มันล็อกที่หลัง มันตรงล่างให้
เฮ้ยเมียฮอดแลนเด้อแลนเออ
ตรงล่างเลยอ่ะ
จับครั้งเดียวเป็นเลย
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด ยก
เออเก่งของมันเป็นครั้งแรกในชีวิตได้น้องมดนี่ โอ้ยยาเด้อมาแต่งก็เด้อล้านหนึงก็สิแต่งเท่านี้ เออ โอ้ เออปล่อยทางพุ่น
ไปหน่อยครับไป
คุยหน่อย
สู้เขาอีหลาสู้เขา เร็วเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว
ดื้อมันดื้อ
เร็วเร็วเร็ว เอาบีบบีบ
บีบยกบีบยกขึ้น
เอาเลี้ยว
ไปไปไปเออ
ตีดักมันตีดักมัน ดักด้วย
บักเรือบักเรือมันก็เมื่อยเพื่อบักเรือได้นี่มันนี่ เดี๋ยว
ไปกำเดียวเอกกำเดียวเอก
เออมันเก่งของมัน มันเก่งเลย ทำดีทำได้แต่ไม่ทำกัน
บีบบีบบีบเลี้ยวไปพุ่นเลี้ยว คือว่าแบบ
จือปะ นี่แหละอยากได้ค่าดอง3-4 แสน
ให้มันตรงร่องอี ปล่อยเลยเอา
คือไม่เอา มึงว่ากูลำบากทำไม
กินรถกินรถ
กูบอกก็ได้สำคัญดองมาสั่น
ตายมึงดำแล้ว
ไปแก้มือ
แกอีกแล้ว
กำลังได้3 นาทีหนึ่งหมด คลิปนี้กำลังได้3 นาที
มาเด็กเลยเร็ว
ไม่ไหวแล้วครับ ไถนาสนิทเข้าห่าห่า เอ้ย
เอามึงกำลังได้3 นาทีนี่เห็นบ่นี่ แป๊วอีก8 5 นาที ตาย
ได้เอาที่ขา
เกือบ
ตัวสูงมันยังขย่งไม่ถึงมันเลยน่ะ
ฮะ
ไถนามันกำเดียวมันบ่แล้วเขาก็ปล่อยปล่อยกำกำไม่
เออ ไปไปแล้วนี่ล้านหนึ่งเขาก็แต่งนี่ละเอ้า
เอาให้คุ้มค่ารถไถเฮา
โอ้ย
ซื้อมาตั้งแพง
กูไม่ได้บอกให้มันซื้อ
<laughs>
เกิดที่ไหนเนี่ย
ที่แรกใส่เกือบอย่างดีได้รอบหนึ่งรอบเกือบหายผู้เลี้ยงเลย
ไม่รู้ไป
กำแล้ว โอ้ขัวกับขัวอย่างเดียวเนาะปล่อยมือปล่อยมือซ้ายแหม่มันจะมาเมื่อย
มานี่เลยมานี่เลยนี่มานี่เลย
มันหนักมันหนัก
มาตรงนี้เลย มาเลยมาเลย เข้าร่องเก่านี่มันยังไถไง
มันไถยากได้เขาลองไม่น่ะ
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ไม่ต้องเร่งปลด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 อันนั้นปลดอันนั้น
เร่งเร่ง
ยก
ปลดอันนั้นปลดอันนั้น ดับ พวกมันกุญแจอยู่
กดอันนั้นเนาะแค่นั้นได้เนาะอันนั้นอันนั้นมึงแหม่
ปลดอันนั้น้
โอ ยอีโง่เอ้ย
มันบอกให้ปลดสินมันยังไม่ดับปลดสินออก อาจารย์
ไหนกุญแจสตาร์ทเฮา
อยู่หันแหละ
อาหมดสถานแจมือ
แล้ว อันโตโอ้ติดง่ายนี่
เอาหมุนหมุนนี่ล่ะหมุน
เลิกสินเอา
เครื่องมันหอดแล้ว
ติดเอาติดเอา
อืม
ติดง่ายๆ
เอาเดี๋ยวให้มาสตาร์ทดูดิ
เอาไปสตาร์ท
เอาเครื่องสตาร์ท
เอานู่นกุญแจอยู่นู่น
แปลกเนาะ
บอมันหมุนง่ายๆนึง
ไป
เออ
หมุนสองสามรอบก็ติดแล้ว
เอาไป โอ้ ไก่กู
อุ้ยสตาร์ทไม่เป็นมาสตาร์ทให้หน่อย
เดี๋ยวที่บอก
หมุนหมุน
เออหมุนตรงนั้นละ
ช่วงนี้นะครับผัวมันจะได้โอกาสล้างแค้นครับ
มึงจะลุกมาไหม
มึงว่าแรงยันขั้น ขึ้นเตียงนอนมาเด้อว่าแต่ละคนวะ มันเป็นปัญหา
ไอ้ถ้าไปขึ้นกลัวมันกู กันอีหยังครับเอ้าหมุน หมุน เนี่ยยกเบาด้วย
หมุนอะไรล่ะ
มันอะไร
เอ้าหมุนหมุนหมุนอยู่
เอาหมุนหมุน
อันนี้เหรอ
ใส่หัว
เออ หมุนเลยก็ถอดออกมึง
หมุน
ใส่โต๊ะหมุนหมุนตรงไหน
ห้ามให้มันฟาดปากกูเลยเอา หมุนหมุนทางไหนเอามันหมุนทางไหนได้เอา
มึงเอากูลูก
ยัดเข้าไปอีก
เอาร่มออกหน่อย
เออ
ยัดเข้าอีกยัดเข้าไปอีกมันสิลุยปาก
ยัดเข้าไปอีกมันดีดปากได้เลย
ยัดมือหมุนเข้าไปอีก
พวกกูอยากมันดีดปาก
เอาข้างออก
เออพวกเขาดอก
เอ็ดแข็งแข็ง
เอาหมุนแล้วมึงมันยานมึงมันยานโอ้ย แห้งๆดิล่ะ
จะตีแล้ว
เอาหมุน
โอ้จะตีแล้ว
แห้งๆ กูติด
โอ้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิหมุน
ย ไอ้สลอดติด
มานี่มาไทยจะเอาไปลง TikTok บ่ได้ลงยูทูบมัน YouTube ดอกเอามาไทย
โอ้
เอา
ติ๊กต็อกเฮานี่ล้านวิวกับบันนี้ก็มี
โอ้บนขางอเลินเมื่อเรา
ก็แต่คลิปมึงมือล่มก็แห้งเลย กูอยาก
ระวังมือมันเนี่ยโอ้
อันนั้นยัง
ตายทิพ
เด้งแล้ว
กูอยากโซ่อย่างดี
คุณน่ะโอ้ สุดยอด
อุ้ย
ตีปากแตก
ตีปากซะเนาะ
เอาไหมเอาไหมหมุนง่ายๆเอง
เล่งบ่นั่น
เล้ง
มันสิติดไงกูอีแตนมึงอยู่วะ
ติดง่ายกว่าสิบเกียร์หมุนค่อยๆติดแล้วทำทีไปแล้ว เออ
บ่ได้เล่งไว้นั่น
เล้ง
สิเล่งจังได๋
เอาเอาเอา
อุ้ยอุ้ยเหงื่อเข้าตาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยนี่ก็ยาก
สินกัน
ทกสินลงนั่นน่ะทกสินลง
มันหมุนยังไง
เออ
อ้าว คือบ่ติด
อ้าว มันสิเป็นหลอนๆคือมึงเสาเนี่ย
มันส่งหน่อย
ลองดูเอา
แม่มันเมื่อยเหรอ
ต้องส่งไปอีก
อีเก่ง
อุตส่าห์ที่โซ่อย่างนี้เอ้า เออ
เอ้ย
เราจะเอาเข้าแล้วให้
อันหนึ่งเนี่ยเอาวะ สู้วะนี่ ไทยแล้วให้นี่ญาแต่งล้านหนึ่งเลย
ไอ้คนพอดีบ่ได้ใส่ดอกเงินค่ะ
ตายก่อนบ่ได้ใส่
สับปะรดใส่ง่าย